มาดูมาชมมาตามกับบนเวที ยกที่สอง แดงนี่พลอยน้ำเงินซุปเปอร์ไอ
อาจารย์สมัยทองดีครับผู้ชี้ขาดครับ จากไหมรวมโชคโอ้โห้
โอ ยลูกนี้
แม่ ถอนรากถอนโคนเลยครับพลอย
โอ้เห็นตาเถนกวาดลานเกลี้ยงเลยครับ
นี่เข่าวงในไล่แขนขึ้นบนครับทางด้านของซุปเปอร์ไอ นี่เหน็บไปที่หน้าขายัดขวา
ผู้ชมติดตามค่ะ วันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่นี่นี่บอกเลยว่าโอ้ อาจจะมีปัญหากับหลายๆเครือข่ายนะ
หมัด1-2ครับพลอย นี่กระแทกซ้ายแม่ซุปเปอร์ไอยังยิ้มครับแน่จริงเข้ามาประมาณนี้นี่แลกแข้งเอาหมัดไปอีก นี่บอกว่าไม่ เป็นไรไม่โดน ซุปเปอร์ไอ นี่พลอยพยายามขยับครับ ชื่อเก่าน่าจะเป็นน้องพลอยสิทธิ์ป๋าอุ้น คนละตัวกันใช่ไหม
โยกเข้าไปครับพลอย อาวุธหนักแรงครับพลอย ต่อยเข้าไปเลยครับ
โอ้พลอยแข็งแรงครับ นี่เอามาแล้วซุปเปอร์ไอ
พลอย
หน้าตาคล้ายกันครับ
นี่แกผ่านมวยแข็งมาเยอะนะคุณรุ่งภูทร มวยเก่งๆแกผ่านมาหมดแล้วนะพลอยนี่
ต่อเลยค่ะยกสาม ลอยฟาร์มโคเหลืองอุบลนีแดงซุปเปอร์ไอสิงห์สำราญชัยน้ำมัน ยกสามจ้า
ยกสามครึ่งทางครับ 6,000 บาทครับคู่นี้ ถือว่าเป็นคู่เอกหญิงครับ พลอยนี่ขาลุยอยู่แล้ว ซุปเปอร์ไอเนี่ยพยายาม ขยบลองดูครับว่าคอของพลอยนี่แข็งไหม
ตัวต่อไปสิงห์อุบลกับยิ้มสยามนะครับเตรียมพร้อมนะครับ เป็นคู่ที่4นะครับ
โอ้พลอยนี่มีลูกขวางครับ นี่แทงขวามาซุปเปอร์ไอ2 เมตร พยายามตั้งกำแพงเอาโดน3 เมตร มีดีที่เข่าครับซุปเปอร์ไอ นี่พลอยพยายามครับ สืบเท้าเข้าหาครับ ทำไมทำเลยครับ
5 ยกกับ 6,000 นะคะ บนเวทีขณะนี้ คู่เอกหญิงก็ว่าได้ รอยแดงซุปเปอร์ไอน้ำเงิน
พลอยนี่ก็ตีหน้ายักษ์แม่เข้าขู่เลยครับขณะที่ซุปเปอร์ไอนี่ไม่สนครับ ไม่เอาหวดมาพลอย แม่สายตานี่ก็เขม็นไปด้วยครับ แม่ส่วนซุปเปอร์ไอนี่ยิ้มครับนักชกอารมณ์ดี
ยิ้มเสมอเมื่อเจอหมัด ยิ้มเสมอเมื่อเจอแข้งว่างั้นเถอะ
เอา พลอยบอกว่ายิ้มได้ยิ้มไปครับเดี๋ยว จะเอาให้ยิ้มแย่ๆประมาณนี้นี่หมัดมาโอ้ดักด้วยซ้ายครับ หมดยก3นะฮะ
พักก่อนค่ะเหลือ4ค่ะว่าพารอกับคุณยายวิหกนะเอายก4ค่ะร้อยซุปเปอร์ไอ ดูชมตามต่อยาฉีดเป็นไงร้อย 2,000 นะ 2,000 ยาฉีด
อ้าว 6,000 บาทครับแม่ครับ พลอยนี่แม่กะแหลกหมัดแล้วครับแม่อยู่นอกนี่โดนแข้ง แม่เอาเข้ามา ซุปเปอร์ไอแทงเอาแทงคืนพลอยออกมา แม่ทั้งแข้งทั้งเข่าครับทางด้านของ ซุปเปอร์ไอ
ยก4ยก4 6,000 ตอนนี้แดงนี่มียาฉีด 2,000 ร้อยแดงซุปเปอร์ไอน้ำเงิน
ยังเข้าไม่ถึงตัวครับทางด้านพลอยครับ เนื่องจาก แข้งนี่ยาวกว่าหมัดครับ นี่พยายามขยับเข้าหาครับพลอยครับ
ระยะหลังนี่
ขณะที่ซุปเปอร์ไอนี่แม่การดักด้วยแข้งนะพี่อุทิศนะ
ระยะหลังนี่พลอยแกรื้อเวทีไปนิดหนึ่งนะครับ
ดูว่าจะแก้ยังไงครับสถานการณ์ตอนนี้ยา 2,000 ดูว่ามันจะออกฤทธิ์ไหมทางด้านพลอยเอาขวามาหนึ่งเม็ด ยังนิ่งจริงๆครับทางด้านซุปเปอร์ไอ
ลูกศิษย์ของหมวดต้อยนะครับสพเหล่าเสือโก้
โอ้แข้งขวามา พลอยขยับครับ ซ้ายไปก่อนครับพลอย
ยกที่4นะคะ ยาฉีดเป็นไงแดง 2,000 นะยาฉีดพลอย
โอ้นี่มันต้องเดินเร็วอย่างนี้ครับถ้าช้านี่ อาจจะเข้าระยะแข้งครับ พลอย หรือว่านายฮ้อยพลต้องฉีดยาเพิ่มครับแบบนี้ บ่ฉีดบ่ <laughs> หมดยกที่สี่ครับ
พักก่อนค่ะรอยฟาร์มโคเหลืองอุบลนีแดง ซุปเปอร์ไอสิงห์สำราญชัยน้ำเงิน 6,000 บาท ยกสุดท้าย
ถือว่าจะมีไหมหมัดพระเจ้าครับ
ทำได้ก็ทำค่ะ
เสียงเชียร์ยังรอนะพลอยครับ เสียงเชียร์ยังรออยู่ครับ
ทำได้ทำเลยยกสุดท้ายพลอยซุปเปอร์ไอ
ขณะที่
ยาฉีดยังคงอยู่นะยาฉีด
จังหวะออกแข้งของซุปเปอร์ไอก็สร้างความกดดันให้กับพลอยครับ นี่พยายามขยับครับพลอย จะเข้ายังไงครับตอนนี้ก็
สู้ต่อไป
ถือว่าทำอะไรก็ดูดีหมดแล้วตอนนี้ซุปเปอร์ไอ โอ้ขวาครับ นี่คอยบังคอยโต้ครับซุปเปอร์ไอสายตาดีด้วยครับอ้าวหมัดมาพลอยเอ้านี่มันต้องเดินเร็วอย่างนี้ครับ
โอ้
ถ้าช้านี่เข้าร่องแข้ง นี่จ้องอีกแล้ว
ปลายยกที่5ยกสุดท้ายค่ะ มวยหญิงคู่นี้
โอ้อาจารย์บอยนนท์คูณวันนี้มาหล่อเลยครับ
คู่แฝดคู่แฝด
เป็นไงพญาพึ่งอาจารย์บอย โอ้ ผมนี่เสร็จไปสองไฟครับ เพราะว่ารู้ว่าแขนชัยชกยังไง ใส่พญาพึ่งเด็ดทั้งสองไฟครับเรียบร้อย โอ้ รู้มากเสียมากจริงๆ จบยกสุดท้ายครับรอผลอย่างเป็นทางการนะครับ
โอ้ไปที่บ้านโนนจิกครับ ซุปเปอร์ไอ